เมาอยากจะเมามีเรื่องคุยกันเมื่อเธอกับฉัน
นะคะศาลาประชาคมอำเภอตาคลีนะคะได้มีการจัดประชุมตรวจติดตามประเมินผลและมอบนโยบายแนวทางการดำเนินงานป้องกันและแก้ไขยาเสพติดด้วยนะคะซึ่งในงานนี้ค่ะได้มีท่านวินัยสิทธิมณฑลรองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์มาเป็นเป็นประธานในพิธีเปิดนะคะแล้วก็ยังมีนะคะท่านสุทธานะคะธรรมอำนวยสุขนะคะในอำเภอตาคลีนะคะมาร่วมในพิธีเปิดและกล่าวรายงานการอบรมนะคะแล้วก็เปิดการมอบนโยบายต่างๆด้วยนะคะซึ่งในงานในวันนี้นะคะในงานในครั้งนี้นะคะยังมีการทำ
ครับ
เอ็น โอ ยู เอ่อ เอ็ม โอ ยู นะคะเป็นการบันทึกข้อตกลงนะคะเกี่ยวกับวิธีการปราบปรามและการประเมินผลต่างๆนะคะว่าหลังจากประเมินผลเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นอย่างไรต่อไปให้เป็นระบบแนวทางเดียวกันตามที่
ครับ
เอ่อเขาบอกว่าตามที่รัฐบาลได้ระบุไว้นะคะ
ก็เรียกว่าดำเนิน การมอบนโยบายตามให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล
ใช่ค่ะ
นะครับก็มีการทำ เอ็ม โอ ยู ให้ สัญญากับเป็นพื้นที่ด้วย
ค่ะ
นะครับ
เมาอยากจะเมามีเรื่องคุยกันเมื่อเธอกับฉัน